กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมที่วันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ ในตอนนี้ผมทางด้านของเพจ Official หลักเนี่ยได้มีการปล่อยข้อมูลบางส่วนที่เป็นข้อมูลใหม่ออกมาที่จะเกี่ยวข้องกับการอัปเดตในอนาคตอันใกล้นี้ผมเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็จะทำการสปอยการอัปเดตที่เกิดขึ้นมาในเร็วๆนี้ก็มาดูดีกว่าว่าจะมีอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันอย่างแรกครับผมกับปืนเซ็ตสีทองที่ตอนนี้ผมมีการเลื่อนการวางจำหน่ายออกไปก่อน โดยทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็ให้เป็นประมาณว่าเราเนี่ยต้องขออนุญาตในการเลื่อนวางจำหน่ายออกไปชั่วคราวผม เนื่องด้วยสาเหตุหลายอย่างผมซึ่งผมคาดกันว่าหนึ่งในความเป็นไปได้ที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงก็คือปืนนี้เนี่ยจากตอนแรกที่เขาจะวางขายก็อาจจะเป็นปืนที่ได้ฟรีจากการลงในแรงจัดอันดับในซีซั่นหน้าผมอันนี้ก็เป็นเพียงแค่การคาดการณ์เฉยๆก็ต้องมารอลุ้นอีกทีนึงว่าเขาเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนนั่นเองนะ อัปเดตต่อมาผมเกี่ยวกับผู้เล่นสายฟรี ในวันที่ประมาณสักช่วง 16 ครับผมทางด้านของตัวร้านค้า C เนี่ยจะมีการอัปเดตปืนใหม่ แน่นอนว่าปืนที่เขาจะอัปเดตมาคราวนี้ผมจะเป็นปืน PDW57 ใน skin ของ Royal Crimson ที่จะเป็น skin ในระดับ Epic ราคาเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 20,000 ถึง 30,000 แล้วนอกจากนั้นผมก็ยังมีปืน Sniper Rifle Arctic .50 ใน skin ของตัว Holiday แล้วก็ในส่วนของตัว Assault Rifle Type 25 ใน skin ระดับ Uncommon และทางด้านของปืน FHJ 18 ใน skin ระดับ Uncommon อีกเหมือนกัน ก็เรียกได้ว่าใครที่เป็นสายฟรีเนี่ยรอได้เลยผมปืนเหล่านี้เนี่ยจะเปิดในร้านค้าให้อย่างแน่นอน และต่อมาผมกับภาพตารางเวลาการอัปเดต ในตอนนี้ก็ปล่อยมาแบบคร่าวๆแล้วผมที่สังเกตเนี่ยจะสังเกตเห็นว่าจะมีในส่วนตัว New Weapon อันใหม่เนี่ยจะมาขายในช่วงต้นเดือนนี้ผม และนี่คือภาพใหม่ล่าสุดนะผมจาก New Weapon ก็คือปืน KN-44 จะเป็นปืนที่มาขายในระดับ Legendary ผมอันนี้ก็ค่อนข้าง confirm แบบ 100% และแน่นอนว่าการได้รับปืนกระบอกนี้ผมก็จะมาในรูปแบบของตัว Lucky Draw พร้อมกับตัวละครตัวใหม่ Spectre ที่มีภาพหลุดมาก่อนหน้านี้ อันนี้ก็ค่อนข้างที่จะชัวร์เลยว่าใครที่อยากจะได้อันนี้ผมก็ต้องเตรียม CP ให้เยอะกันนิดนึง โดยที่ผมคาดกันไว้เนี่ยก็น่าจะต้องเตรียมเกือบๆประมาณสัก 9,000 ถึง 10,000 CP ก็ค่อนข้างที่จะการันตีว่าได้แน่นอน และนี่คือภาพ status แบบคร่าวๆของตัวปืนผมก็จะมี damage ประมาณ 75 ความเร็วในการยิงอยู่ที่ 40 ความแม่นยำ 60 ระยะการเคลื่อนที่ 75 แล้วก็ระยะยิง 40 ครับผม ก็ต้องถือว่าเป็นหนึ่งปืนที่ค่อนข้างมี damage สูง แต่ว่าการยิงเนี่ยก็จะช้าเล็กน้อย แต่อย่างที่รู้กันว่านี่เป็นเพียงแค่ภาพหลุดครับผม เพราะฉะนั้นตอนตัวเกมมาจริงเนี่ย status ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้นั่นเองเนาะ และอีกหนึ่งสิ่งที่ผมเนี่ยคาดการณ์ว่ามาแน่นอนผมก็คือใครที่เติม Battle Pass ในซีซั่นที่ 4 นี้ แล้วก็มีในส่วนตัวมีด Color Spectrum เนี่ยก็จะปลดล็อกในส่วนตัวเกราะเซตใหม่ผมที่เป็นเซต Color Spectrum โดยแน่นอนว่าเจ้าตัวปืนนี้ผมก็จะช่วยในเรื่องของการปลดล็อกความสามารถทำให้ EXP ของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก 50% โดยนอกจากเจ้าปืนที่จะอยู่ใน Lucky Draw แล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนตัวระเบิด Sticky ที่เป็น Color Spectrum ก็น่าจะอยู่ใน Lucky Draw ให้อีกเหมือนกันผมก็ค่อนข้างที่จะอยู่เกือบ 100% เลยนะสำหรับเซต combo อันนี้ใครอยากได้ปลดล็อกเซตนี้ให้หมด ก็ต้องมีปืนกระบอกนี้บวกกับตัวระเบิดนั่นเองนะ และก็การอัปเดตเสริมในช่วงกลางเดือนประมาณวันที่ 15 ถึง 25 ในส่วนของตัว Battle Royale ผมก็จะมีตัวคลาสใหม่ที่ผมเคยทำรีวิวไว้ก่อนหน้านี้ ก็จะเป็นในส่วนตัวปืนสายกับดักที่เรียกได้ว่าโหดขิงๆมากเลยผมใครที่ชอบเล่นแบบว่าสาย support เนี่ยปืนนี้จะค่อนข้างเหมาะต่อการเล่นเป็นทีม 4 คนมากๆ อัปเดตต่อมาผมกับการเตรียมเปิดเซิร์ฟ test ให้ผู้เล่นเนี่ยได้ลองเล่นกันในเดือนหน้าครับผมก็แน่นอนว่า patch หน้าเนี่ยก็จะเป็น patch ในซีซั่นที่ 4 ก็จะเป็น patch ขนาดใหญ่ที่จะมีการ nerf แล้วก็ buff ความสามารถของตัวปืนแล้วก็ Operator Skill รวมถึงอะไรต่างๆที่มัน OP จนเกินไป หรือปืนไหนที่มันค่อนข้างที่จะ ไม่ดีก็จะมีการปรับเพิ่มทำให้ดียิ่งขึ้น ก็แน่นอนว่าใครที่อยากจะเล่นเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าพี่ลิงได้ข้อมูลเกี่ยวกับเซิร์ฟ test เพิ่มเติมเดี๋ยวพี่ลิงจะมาแจ้งแปะลิงก์ให้อีกทีหนึ่งนั่นเองเนอะก็รอกันได้เลยสำหรับการเล่นเซิร์ฟ test และจะได้รู้ด้วยว่าของใหม่ที่อยู่ในซีซั่นหน้าเนี่ยหรือว่าซีซั่นที่5ซีซั่นที่6เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะ และต่อมาผมกับการดีไซน์ตัวละครโซฟแล้วก็ตัวละครอื่นๆเพิ่มเติมครับผมก็แน่นอนว่าทางด้านของตัวละครเนี่ยนอกจากที่จะมีระดับ Epic ทั่วไปเนี่ยก็จะมีความเป็นไปได้ว่าจะมีตัวละครที่เป็นในระดับ Legendary ด้วยอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมความสามารถของตัวละคร Legendary เนี่ยก็จะมี skin อะไรหรือก็เอฟเฟกต์ต่างๆที่สวยงามมากกว่าตัวละครที่อยู่ในระดับ Epic ก็ต้องมารอลุ้นอีกทีว่าจะมีตัวไหนเนี่ยที่เพิ่มเข้ามามั่งนั่นเองเนอะ และในส่วนของข้อมูลการปรับแต่งอื่นๆนะผมรวมถึง Arctic รวมถึง Outrider หรือว่าข้อมูล Feedback ต่างๆเนี่ยผู้เล่นก็สามารถนำเสนอกันได้นะเพื่อให้ทีมงานเนี่ยนำไปอัปเดตแล้วก็เปลี่ยนแปลงแก้ไขนะอัปเดตต่อมาในโหมดของ Battle Royale แน่นอนว่าจะมีในส่วนตัวคลาสใหม่อัปเดตเข้ามาแล้วในส่วนตัวสิ่งปลูกสร้างสิ่งของต่างๆที่อยู่ในฉากของ Battle Royale เนี่ยก็จะมีการ add ข้อมูลต่างๆเพิ่มขึ้นมาแล้วก็ปรับแต่งบางส่วนที่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยเหมาะสมเข้าไปในฉากทำให้ฉากเนี่ยแต่ละฉากมีความสมดุลในการเล่นที่มากขึ้น และในส่วนของโหมด MP ก็จะมีการแก้บั๊กบางอย่างในโหมดของ Hard Point ที่มีการแสดงจุดเกิดหรือว่าจุดบั๊กต่างๆเนี่ยที่มันไม่ตรงกับการทำงานจริงครับผมก็ต้องใช้เวลาในการแก้ไขเล็กน้อย และเมื่อพูดถึงโหมด MP ผมพอดีผมไปเห็นภาพนี้เข้ามาผมทำเกี่ยวกับจุดเกิดหรือว่าจุดยึดต่างๆของในแต่ละฉากในโหมดของ Hard Point ก็แน่นอนว่าใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยยังจำจุดยึดไม่ได้ของโหมด Hard Point เนี่ยก็สามารถศึกษาได้ตามภาพนี้เลยเนาะ และในส่วนของการเล่นในโหมดซอมบี้ผมหลังจากเดือนนี้เป็นต้นไปเนี่ยก็คือจบเดือนนี้โหมดซอมบี้ก็จะโดนเอาออกอันนี้คือค่อนข้าง confirm 100% แล้วนะ แล้วก็เกี่ยวกับในเรื่องของ balance การเล่นของปืนใน patch หน้าปืนที่ทางด้านของผู้พัฒนาเนี่ยการันตีว่าโดน nerf 100% ก็คือปืน S36 แต่ในส่วนของตัวรายละเอียดเนี่ยผู้พัฒนาเขาก็ยังไม่บอกรายละเอียดมากเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นอีกทีนึงในช่วงของเดือนหน้าในเซิร์ฟเวอร์ test ภาพต่อมาผมเป็นการประกาศเกี่ยวกับข่าวดีว่าทางด้านของโหมด MP เนี่ยจะมีแผนที่ใหม่ โดยก็มีคลิปคร่าวๆให้เราเนี่ยเห็นณตอนนี้แล้วผม และนี่คือลักษณะของแผนที่ใหม่ที่เขาเนี่ยปล่อยมาเป็นคลิปหลักจาก Official แล้วผมก็จะเป็นตามนี้เลยนะ ก็สังเกตว่าในห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องที่มีวิทยุสื่อสาร รวมถึงหน้าจอเรดาร์ต่างๆในการตรวจสอบ และจากการที่ผมเนี่ยได้ไปหาข้อมูลมาสำหรับด่านใหม่ที่เรากำลังจะไล่เล่นเนี่ยก็จะชื่อว่าด่าน Meltdown โดยลักษณะของตัวด่านผมก็จะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ก็ได้เลยว่าฉากนี้เนี่ยเป็นฉากที่มีพื้นที่ใหญ่มาก มีจุดในการต่อสู้เยอะมากๆเลยผมไม่ว่าจะเป็นฉากห้องต่างๆ รวมถึงพื้นที่จะมีระดับสูงระดับกลางแล้วก็ระดับต่ำรวมถึงจุดแอบยิงของ sniper ค่อนข้างเยอะ จุดที่เป็นทางโล่งเยอะแล้วก็สิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยสามารถระเบิดได้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งด่านที่น่าเล่นมากๆเลย โดยในฉากนี้ผมก็จะมีห้องหนึ่งห้องครับผมที่ตรงตามรูปสปอยจากทีมงาน Official ผมก็แน่นอนว่าค่อนข้าง confirm เลยว่าด่านนี้เนี่ยจะเป็นด่านถัดไปที่เราเนี่ยจะได้เล่นกันอย่างแน่นอน โดยในส่วนตัวกิจกรรมของต่างประเทศผมเขาก็มีให้เราเนี่ยทำการทายแผนที่ว่าแผนที่นี้ชื่ออะไรผมแล้วก็จะรับฟรีไป 560 CP แต่ว่าในเซิร์ฟเวอร์บ้านเราเนี่ยคาดการณ์ว่าไม่น่าจะมีกิจกรรมนี้นะก็จะตัดทิ้งไปนะในส่วนนี้ ภาพต่อมาผมเกี่ยวกับ New Score Streak แล้วก็ตัว Operator Skill อันใหม่ ทางผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็จะถามผู้เล่นว่าอยากจะให้มี Score Streak หรือว่า Operator อันไหนเนี่ยมีการอัปเดตเข้ามาก็สามารถคอมเมนต์กันได้นั่นเองนะ ก็แน่นอนว่าถ้าเกิดว่าอันไหนที่ได้รับการเลือกเนี่ยก็มีเปอร์เซ็นต์สูงว่า Score Streak อันนี้เนี่ยจะได้อัปเดตเข้ามาในเร็วๆนี้ผมโดยก่อนหน้านี้เนี่ยเขาจะมีตัว Score Streak ให้เราทำการทดสอบได้ก็น่าจะโผล่มาเหมือนกันครับผมที่เป็นตัวรถถังระเบิด อันนี้เนี่ยก็คาดการณ์ว่าน่าจะโผล่มาในช่วงของเซิร์ฟเทสในการทดสอบในช่วงเดือนหน้า และก็ข้อมูลเพิ่มเติมครับผม ในตอนช่วงเช้าของวันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่สังเกตดีๆเนี่ยจะมีในส่วนตัว Login Reward แบบใหม่อัปเดตเข้ามาในตัวเกม โดยภายในหน้าต่างของ Login ตัวนี้ผมก็จะมีตัวละครที่จะแจกฟรีให้กับผู้เล่น แต่ต้องย้ำว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นทางด้านของตัวเซิร์ฟเวอร์ต่างประเทศนะ ในเซิร์ฟเวอร์ไทยของเราผมก็มีแนวโน้มว่าน่าจะมีแจกฟรีเหมือนกัน แต่อาจจะเป็นของที่น้อยกว่านี้นิดนึงครับผม ก็ต้องรอลุ้นทีว่าทางงานของทีมงาน Garena เขาจะมีอะไรมาแจกให้กับผู้เล่นกันบ้างนะที่เป็นสายฟรี แล้วก็ข้อมูลเพิ่มเติมก่อนที่เราจะจากกันไปผมในช่วงวันเสาร์ที่นี้เนี่ยทางทีมงานเนี่ยก็จะมีการแข่งขันทัวร์นาเมนต์ใหญ่ของประเทศไทยผมก็แน่นอนว่าใครที่ว่างๆอยู่เนี่ยก็อย่าลืมเข้ามารับชมกันได้นะ ก็จะมีในส่วนตัวไอเทมของรางวัลระดับ Epic เนี่ยแจกฟรีให้กับผู้เล่นกันนั่นเอง โดยในตอนนี้ผมก็จะมีโค้ดมาให้กับผู้เล่นทุกคนอยู่ทั้งหมด 2 โค้ดนะ ตอนนี้ผมก็สามารถไปเอาไปกรอกได้เลยก่อนที่จะหมดอายุนั่นเองนะก็จะเป็นตามภาพนี้เลย โค้ดแรกครับผมก็จะเป็นในส่วนตัวบัตร EXP ฟรีแล้วก็โค้ดที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนตัวกล่องสุ่มตัวละครฟรีผม 1 อันก็อย่าลืมเข้าไปกดรับกันนะ แล้วก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการสรุปข้อมูลทั้งหมดที่กำลังจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ผมเหมือนเดิมว่าถ้าเกิดว่าพี่ลิงได้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยเดี๋ยวพี่ลิงก็จะรีบเอาข้อมูลต่างๆมารีวิวให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้ก่อนใครอย่างแน่นอน และเกิดว่าใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจพี่ลิงเนี่ยในการทำคลิปที่มีคุณภาพต่อไปสำหรับวันนี้ผมต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมผมก็ไปแล้วปิ๊บ